สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไพโรจน์ประจวบนะครับ วันนี้เราจะมาให้ท่านศึกษา พระปิดตาเนื้อทองผสม หลวงพ่อวงษ์วัดทุ่งผักกูด ตำบลห้วยพระจังหวัดนครปฐมนะครับ หลวงพ่อวง ท่านเกิด ที่ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2431 เมื่อครบบวชท่านก็ได้ไปบวชนะครับโดยมีหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก หรือพระครูอุตรการวรีทาวัดพระเนียงแตกเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็มีพระกรรมวาจาจารย์อีกสองท่าน ขณะนั้นก็คือ เจ้าอาวาส วัดลำเหย แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือวัด ทุ่งผักกูดนะครับ เป็นกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อวงท่านมรณภาพนะครับในปีพ.ศ. 2498 หลวงพ่อวงก็นับว่าเป็นพระเกจิที่ มีอาคมขลัง ของจังหวัดนครปฐม ได้เข้าร่วมปลุกเสกในพิธีใหญ่ขององค์พระ นะ ตลอด ที่มีพิธีใหญ่ๆเสมอมานะครับ ก็นับว่าเป็นพระภิกษุหนุ่มนะหลวงพ่อวงเป็นพระที่แก่กว่าหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเต๋ แต่อนุโสว่าหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อน้อยเกิดพ.ศ. 2426 หลวงพ่อวงเกิดพ.ศ. 2431 ดังนั้นหลวงพ่อ น้อยแก่กว่าหลวงพ่อวงแต่หลวงพ่อวงแก่กว่าหลวงพ่อเต๋และหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านทำพระหลายอย่างนะครับมีทั้งเหรียญรุ่นแรก เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นธงไขว้นะรูปทรงกลม ออกประมาณปีพ.ศ. 2485 แล้วก็รุ่น2นะครับก็คือ ออกในปีพ.ศ. 2493นะมี2รุ่นด้วยกัน ก็คือเป็นรูป คล้ายๆกับ น้ำเต้าแล้วก็รูปเสมานะครับ ในปีพ.ศ. 2493 ท่านได้สร้างเหรียญคงจะเป็นเจ้าคณะอำเภอกำแพงแสน นะครับ นอกจากนั้นท่านยังได้สร้าง เป็นพระเนื้อดินเผานะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำมีพิมพ์ต่างๆมากมายนะครับ ส่วนใหญ่พระดินเผาก็จะ มีส่วนผสมของใบลานแล้วก็เป็นอัฐิของหลวงพ่อทาวัดพระเนงแตก วันนี้เราจะมาเสนอพระปิดตา เนื้อทองผสมนะครับสองหน้า มีสองพิมพ์พิมพ์มีหูกับไม่มีหูนะคนละพิมพ์กันพิมพ์มีหูจะมีขนาดใหญ่กว่า พระปิดตาพิมพ์นี้ บางท่าน ได้กล่าวไว้ว่า มีส่วนผสมของชนวน เหรียญหล่อรุ่น2วัดพะเนียงแตกนะครับซึ่งเอามาทำ ในการหล่อในครั้งนี้ด้วยนะครับผสมนะครับ ดังนั้นก็จะให้ท่านได้ติดตามว่า พระปิดตาหลวงพ่อวงนะครับ มีวิธีการดูอย่างไรนะครับ ขอเชิญท่านได้ติดตามชมได้เลยครับ ครับอันนี้เป็นใบประกาศนะครับ ก็ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดเนื้อทองผสมนะครับ เป็นประเภทพระ ชุด จังหวัดนครปฐมชุดที่2นะครับ ประกวดเมื่อวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2456 โดย ชมรมพระเครื่อง เมืองนครปฐมนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการส่งประกวดในพื้นที่ นะครับ ส่วนใหญ่พระที่ได้รับรางวัลนะครับ พิมพ์นี้จะต้องเป็นพิมพ์ที่มีหูนะครับ ถ้าสวยเท่ากันพิมพ์ที่มีหูก็ จะ มีโอกาสได้รับรางวัลสูงกว่า พิมพ์ที่ไม่มีหูนะครับ เพราะความนิยมพิมพ์ มีหูจะสูงกว่าพิมพ์ไม่มีหู นะครับ พระปิดตาหรือบางท่านก็เรียกมหาอุด นะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นมหาอุด นะเพราะว่ามีทั้ง ปิดตาแล้วก็ปิดทวารนะครับ แต่ว่าบางท่านก็เรียกพระปิดตานะครับจะ ชินคำว่าปิดตาเนื้อทองผสมจะเรียกมหาอุดก็ไม่ผิดนะครับ แต่นี้มาดู พระปิดตาหรือมหาอุด หลวงพ่อวง วัดทุ่งผักกูดนะครับ ประการแรกมาดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับ พิมพ์ทรงก็มีมือนะครับ ยกขึ้น ปิดหน้านะครับ นะ บางองค์ที่ติดจะชัดแบบองค์นี้ก็จะมีนิ้วนะครับ มีนิ้วให้เห็นนะครับมีนิ้วให้เห็น นะแล้วก็ มือ ทั้งสองข้าง ก็มาปิดที่ทวาร นะครับจึงเป็นที่มาของคำว่ามหาอุดหรือพระปิดตา นะครับ อันนี้เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง แล้วบางทีก็จะมี เส้นขั้นนะ เป็นลักษณะหล่อเป็นเส้นขั้นตรงนี้นะครับ เป็นเส้นขั้น นะบางทีเส้นขั้นก็จะมี ด้านหน้าด้านเดียวนะบางครั้งก็อาจจะมี ด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่นอนนะครับ ไม่แน่นอนแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีนะพิมพ์มีหูก็จะมี เขาเรียกคล้ายๆปิงนะฮะ ปิง นะ เป็นเนื้อคล้ายๆล้นออกมาตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆปิงนะครับ แล้วก็จะมีสะดือนะครับ มีสะดือนะครับสะดือ มีสะดือ มีหู มีเส้นขั้นคล้ายๆปิงนะครับยก ปิดหน้านะครับมีนิ้วมือนะครับ องชัดๆแล้วก็มาปิดทวาร นะครับ อันนี้เป็นเข่าสองข้าง นะครับก็มองคล้ายๆพระปิดตาหรือมหาอุดนะครับ ตอนนี้มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลัง อีกด้านหนึ่งก็คล้ายกันนะครับ ก็ปิดลักษณะคล้ายกัน นะคล้ายกัน ยกมือมาปิดด้านหน้า นะครับ แล้วก็ มาปิดที่ทวารนะครับ แล้วก็มีสะดือนะครับสะดือเป็นเม็ดทั้งสองด้านนะครับนะ อันนี้ก็อาจจะมีปิงลายๆนะครับ ปิงลายๆก็อาจจะมีนิ้วติดหน้าบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่แน่นอนนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะติดชัดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ทรงพิมพ์ นะ เป็นทรงพิมพ์ ตอนนี้มาดู คาบเบ้า คาบเบ้าหรือธรรมชาติ นะ พระพิมพ์นี้หล่อนะครับเป็นหล่อโบราณ นะครับประมาณปีพ.ศ. 2480 กว่าถึง 90 นะประมาณนี้นะครับ สร้างประมาณ 2480 กว่าถึง 2490 นะท่าน มรณภาพในปีพ.ศ. 2498 ก็น่าจะสร้าง ประมาณ ราวๆปี 2480 กว่าถึง 90 กว่านะครับประมาณนี้นะครับ นะ อันที่หนึ่งเป็นเหรียญหล่อก็ต้องมีคาบเบ้านะ เป็นเหรียญหล่อก็จะมี คาบเบ้านะครับ มีคาบเบ้าเป็นสีดำๆน้ำตาลดำๆนี่นะครับ ออก คาบเบ้าออกดำๆนะครับ นะครับที่เห็นเป็นสีดำเข้มๆเนี่ยนะ เป็นคราบเบ้านะครับ ดินขี้วัวนั่นเองนะครับ ปั้น นะครับ พื้นผิวนี้บางองค์ก็เป็นคล้ายๆมะระเล็กน้อยนะครับ บางองค์ก็หล่อเรียบนะอันนี้ก็แล้วแต่ การเข้าเบ้าหรือว่าการหล่อนะ ถ้าหล่อมาดีเรียบร้อยพระก็จะตึง นะผิวพรรณก็จะตึง แต่ถ้าหล่อ ออกมา ลักษณะปั้นหุ่นดินเทียนไม่ ค่อย ละเอียดเท่าไหร่นะ มีดินมีทรายหยาบๆก็จะออกมาเป็นมะระเล็กน้อย ขณะนี้ท่านกำลังติดตามชมการศึกษา พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูด อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม ขอเชิญท่านติดตามชมไปเรื่อยๆเลยครับ พระพิมพ์นี้พิมพ์มีหูกับไม่มีหูนะครับอีกพิมพ์หนึ่งไม่มีหูคนละพิมพ์กันนะคล้ายกันแต่ว่า ตัวเบ้าคนละตัวนะครับ ตัวพิมพ์มีหูนี่จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย นะครับพิมพ์มีหูเนี่ยนะ จะมีขนาดใหญ่กว่าพิมพ์ที่ ไม่มีหูนะครับมีสองพิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอสองหน้าทั้งสองพิมพ์ นะครับ มีคำเบ้า มีคำเบ้า นะครับ มีลักษณะ ขยายให้ดูนะครับ มีลักษณะเป็น รอยเม็ดทรายนะครับ เม็ดทรายหลุดนะครับ นะ ก็จะมีบ้างนะครับ ก็เรียกว่าเม็ดแร่หลุดรอย แร่หลุดตามพื้นผิวนะครับก็มีบ้าง นะครับ ก็จะมีให้เห็นบ้างนะครับ จะมองให้เห็นบ้างนะครับ นะครับเหรียญหล่อรุ่นนี้ เชื่อกันว่าเป็น เหรียญหล่อที่เอาชนวนของเหรียญรุ่น2นะครับ ของวัดพะเนียงแตกมาเป็นส่วนผสมในการทำบางท่านบอกว่า เอาชนวนมาล้วนๆเลยนะครับ นะ บางท่านก็บอกว่ามีส่วนผสมนะครับอันนี้ก็ ยังหาข้อยุติไม่ได้แต่ว่าที่เล่าขานว่ามีส่วนผสมของชนวน เหรียญหล่อวัดพะเนียงแตก ที่หลวงพ่อทาสร้างนะครับ เอามา เป็นชนวนในการหล่อนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ มีดินคาบเบ้าดินขี้วัวนะครับ ครับ มีข้ามเป้านะครับจากขุนเทียน ข้ามเป้าจากขุนเทียนนะสีออกคำดำๆนี่นะครับ มีข้ามเป้า ถ้าเหรียญ ถ้าเป็น พระที่ไม่ได้ใช้ก็จะมีนะครับ ก็จะมีแต่บางองค์ก็หล่อเป็นผิว เป็นน้ำทองไปเลยก็มีนะครับ เป็นน้ำทองเลยก็มีชนิดเป็นน้ำทองทั้งองค์ก็มี แล้วก็มี ชนิดที่มีคราบเบ้านะครับก็มีนะครับ ครับ อันนี้เป็น ลักษณะ คราบเบ้าตอนนี้มาดูหู นะครับดูหู นะ หูนี่ก็หล่อในตัวนะครับ นะ หล่อในตัวนี้คล้ายๆปิง นะหล่อมา อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะพบนะครับ บางครั้งก็ไม่มีส่วนบางครั้งก็มีนะแต่ส่วนใหญ่จะมีเพราะเป็น อาจจะมาจากบล็อกนะครับ นะครับ พิมพ์มีหูนี่จะใหญ่กว่าพิมพ์ ไม่มีหูนะครับลักษณะองค์พระ อันนี้ก็ยังเป็น มีคราบเบ้าเดิมๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นหู ตอนนี้มาดูด้านข้าง ด้านข้างหล่อประกบนะครับ เป็นแม่พิมพ์สองอันมาประกบกัน จากขุนเทียนนะครับ ขุนเทียนประกบมีแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ครับ มีร่องรอย ขุนเทียนประกบกันนะครับ แล้วก็เอามาเข้า ช่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็น ทางด้านล่างเนี่ยนะครับ เป็นรอยชนวนนะครับ ชนวนจะอยู่ด้านใต้นี่นะครับ เป็นรอยชนวน เป็นรอยชนวนนะครับ รอยชนวนทางด้านนี้นะครับใหญ่ อยู่ด้านล่างเลย นะครับอันนี้เป็นรอยชนวน นะครับ นะ ดูต้องให้เป็น พิมพ์มี เป็นพิมพ์ประกบธรรมชาตินะครับ ดูให้มัน เป็นรอยประกบที่ ไม่ได้มาถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็มี ชนวนนะครับส่วนเนื้อหานะครับ เนื้อทองผสมส่วนใหญ่ก็ ในเนื้อนะครับคล้ายๆเนื้อพะเนียงแตกรุ่น2เหมือนกันนะครับแต่ มันจะอายุจะน้อยกว่านะครับก็เป็นเหลืองอมเขียว นะครับ ที่จบไปแล้วนั้น เป็นการศึกษาพระปิดตาหลวงพ่อวงษ์วัดทุ่งผักกูด อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม ถ้าท่านชอบ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเพื่อความรวดเร็วในการชมคลิป ท่านจะได้ รับชมก่อนท่านอื่น สุดท้ายนี้ขอบารมีหลวงพ่อวงษ์วัดทุ่งผักกูด จงดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญและโชคดีตลอดไป พบกับผมไพโรจน์ประจวบในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ